ออกมาตกปลาเหมือนเดิมครับวันนี้มาคนเดียว ปลายเบ็ดหักครับ ปลายเบ็ดหักแต่ก็ได้ปลา ไซส์ไม่ใหญ่หรอกตัวนี้ ก็ไซส์ทำเค็มอ่ะเดี๋ยวผมว่าจะปล่อยมันไป นะฮะ ปลายเบ็ดหัก เสียเงินอีกแล้ว ดูดิ ผมใช้คันรุ่นนี้นะครับ เป็นลาย เอ็กคอร์ทั้งคัน แมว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  โอ้ยเสียดายครับ หัก อันนี้คันที่สองนะที่หักไม่ได้ทำหัก มันหล่นลงเนี่ยพื้นปูนข้างหลังอะพื้นถนนอะ ลมพัด ทิ้งไว้กับรถลมพัดหล่นพิง นะท่านใดที่ใช้คันกาไฟหรือว่า คันที่มันหักง่ายก็ พยายามระมัดระวังหน่อยนะครับ เหมือนผมเนี่ยเสียตังค์อีกแล้ว ลมพัดวันนี้ลมแรง เหมือนลมหนาวไงไม่รู้พัดทีหักเลย โอเคครับเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านดีกว่า เหยื่อที่ใช้ เนี่ยก็เป็นตุ๊กแกของค่ายทีโอฟร๊อกไงก็ฝากผลงานตุ๊กแกด้วยครับยังไงก็ได้ตัวแน่นอน ปลากัดดีอยู่นะวันเนี้ยแต่ว่าปลายเบ็ดหักก่อนโอเคครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว เฮ้ย หาซื้อคันใหม่ คันที่บ้านก็มีอ่ะแต่ว่า มันใช้เฉพาะ เป้าหมายที่เราจะไปอย่างตีกระสูบก็เป็นคันตีกระสูบก็ ชะโดก็เป็นคันของชะโดเงี้ยมันก็เลยจะเอามาใช้ตกปลาช่อนมันก็กระไรอยู่ เพราะมันเวทมันคนละเวทกันมันก็เลย ต้องซื้อใหม่ครับ ช่วงนี้เงินยิ่งหายาก เฮ้ย กลับบ้านครับโอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้ก็ไม่ได้ออก ไปตั้งกล้องไม่ได้อะไรเลย เบ็ดหักไงก็เลยลองตีดูสุกปลามากัด ก็ช็อตแบบนี้แหละ ถ้าเบ็ดปลายเบ็ดไม่หักก่อนนะวันนี้ได้ น่าจะได้คลิปหลายคลิปอยู่ รู้สึกเศร้าใจ ท้องไร่ท้องนา บรรยากาศดีครับวันนี้อากาศเย็นตั้งแต่เช้าเลย ตั้งแต่เช้ามาอากาศเย็น อากาศดีมาก กล้องก็เนี่ย แล้วก็มีขากล้องตั้งด้วย เตรียมพร้อม แต่ เจอไอ้เจ้าปัญหานี่ เนี่ย จาก6ฟุต8มันหักไปสัก8หรือ6ฟุตอย่างเงี้ย โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำ ก็ ตัวที่ได้เมื่อกี้นี้ที่กัดคันหักเมื่อกี้เดี๋ยวเราปล่อยไปฮะ ปล่อยมันไปแล้วกัน เพราะไม่เอากลับ